สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มามื้อนี้สิพาแกงเห็ดเนาะจ้าแม่อ้วนสิพาแกงเห็ดปวกพุ่นละจ้าเห็ดปวก นี่ตะดอกงามพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องเหลาขาเห็ดปวกออกก่อนเนาะจ้าป่ะดอกงามๆสวยๆ แวะมากินนำกันเด้อจ้าแกงเห็ดปวก จ้าเฮาเหลาขาออก ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเห็ดปวกพุ่นละจ้ามีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย ข้างหม้อ ฮ้อนแล้วจ้ะพี่น้อง จ้า แกง หาผักติ้ว ก็บ่มีจ้ะพี่น้องก็เลยสิเอาอันยอดมะขามมาใส่เนาะจ้ายอดมะขาม จ้ะแกงเห็ดปวกบ่ได้ใส่น้ำใบยะนางเด้อจ้ะเพราะว่า อันบ่ได้เก็บใบยะนางมาเนาะจ้ะแกงแบบอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะขนานแท้เลย พริกกับตะไคร้เนาะจ้ะเฮาตำไว้เรียบร้อยแล้ว พริกกับตะไคร้ใส่ลงไปแล้วจ้า ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย จ้ะ แป้งนัวใส่ลงไปเนาะจ้ะใส่แป้งนัวลงไป น้ำปลาร้าเนาะจ้ะใส่น้ำปลาร้าลงไปเลย คนๆก่อนจ้ะ จ้ะบ่มียอดผักติ้วบัดนี้เราก็สิใส่ ยอดมะขามใส่ลงไปเนาะจ้ะใส่ยอดมะขามลงไป จ้ะเพิ่มความเปรี้ยวจักหน้อยเนาะจ้ะตามความชอบของใครแล้วก็ของมันเนาะจ้ะแกงเห็ดปวก จ้ะแกงแบบอีสานบ้านเราเนาะจ้ะแกงแบบอีสานแท้ๆขนาดแท้เลยจ้ะ ฝานบักบวบใส่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาบวบใส่ด้วย อันนี้ก็สิแม่นนั่นดอกกัน ฟักทองยอดฟักทอง ใส่ลงไปนะจ๊ะโอ้ยได้หลายอยู่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ะกินนำกัน เอาใบแมงลักใส่ลงไป เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า แกงเห็ดปวก แกงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ จ้า กินด้วยกันจ้า พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า
สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งครับ
มากินข้าว ข้าวกับหยังพอสั่ง
อันป่นปลาทูกับแกงเห็ดปวกเอานี่ปั่นให้แล้ว
แกงเห็ดปวกมาปั่นข้าวให้ข่อยเตีย
อืม
ปั่นข้าวให้คือจังอัน เด็กน้อยไปเล่นวัด
บ่ล่ะก็กินนำกันนี่ล่ะเฒ่า
แกงเห็ดปวกแซ่บๆจ้า น้ำพริกปลาทู เฮ็ดแบบแห้งเด้อจ้า นอกค่ะ
ครับ หัวหะวันแซ่บครับ ท่านที่กินนี่ก็แซ่บท่านที่กินบ่ได้ก็เผ็ดเนาะ
ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ว่าหันฝนตกแห้งๆ
อืม
แกงเห็ดปวกแซ่บแซ่บพี่น้อง เขาติดมือสิ
อืม
เขาก็ติดมือข่อยคือกัน
อืม ข้าวเหนียวเนาะมื้อจังซั่นน่ะเนาะ
ที่แรกว่าจะมาตำเมี่ยง บ่ค่ะ
ลวกแซ่บกว่าอีก
แซ่บๆ พี่น้อง แกงเห็ดปวก อาหารตามฤดูกาลของคนอีสานบ้านเรานะจ๊ะ แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บ เสียงรถแม่พี่น้อง เสียงรถบ้านอยู่ใกล้ทาง แซ่บคักแซ่บเนี่ย
ปั้นเขา
แล้ว
ปั้นเขา
ปั้นเขาให้น้อง
<laughs> ย่านน้องบ่อิ่ม
หก มันหก เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า ยาวโพด <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิกินต่ออยู่จ้า สวัสดีค่ะ